ลงไปที่ภูเก็ตกันหน่อยไหมฮะในที่สุดเนี่ยนะครับจังหวัดภูเก็ตได้มีการประชุมกับทางด้านของศบคชุดเล็กกันแล้วนะครับจะมีการเชิญเจ้าหน้าที่ทูต ยี่สิบแปด ประเทศในประเทศไทยเนี่ยลงไปภูเก็ตนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจครับว่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วในการที่จะรับนักท่องเที่ยวประเภท STV Special Tourist Visa เข้ามาในเมืองไทยเอาแบบอยู่นานๆกันเลยนะครับเรื่องนี้คุณพิเชษฐ์ปานพงศ์เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้พูดถึงการประชุมเสร็จสิ้นกันไปเนี่ยนะฮะแล้วก็มีข้อสรุปออกมาว่านักท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเนี่ยมีมาตรการในการจะให้นักเดินทางเข้ามาในประเทศไทยและอยู่กันได้นานๆเนี่ยนะครับคือ maximum เนี่ยอยู่ได้เต็มที่กันเลยในเก้าเดือนเนี่ยแล้วก็ใช้วีซ่าที่เรียกกันว่า STV หรือ Special Tourist Visa เนี่ยนะครับก็ได้ถูกกำหนดออกมาแล้วนะครับว่า ประเทศไหนล่ะที่ถูกจัดว่าจะใช้ประเภทวีซ่าอย่างนี้นะครับซึ่งนั่นก็คือสิงคโปร์ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ฟินแลนด์สวีเดนแล้วก็เกาหลีใต้เป็นต้นนะฮะนี่เป็นต้นนะครับงั้นเราก็จะมองเห็นว่าที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็จะมีประเทศที่อยู่ในโซนของยุโรปที่เรียกว่ากลุ่มสแกนดิเนเวียนก็คือฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเป็นต้นนะครับแต่นี่ก็ต้องดูดีๆนะฮะเพราะว่า ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยสถานการณ์การระบาดรอบสองในยุโรปเนี่ยประเทศนี้สวีเดนมันก่อนก็เจอติดสูงสุด ในรอบหนึ่งวันตั้งแต่เกิดโรคระบาดเป็นต้นมาเหมือนกันนะครับทีนี้การประชุมหารือทั้งหมดเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเขามีการซักซ้อมแผนขั้นตอนและทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในจังหวัดภูเก็ตว่าพร้อมที่จะมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวประเภท STV เข้ามานะครับยกตัวอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของการซักซ้อม ซักซ้อมอะไรฮะทันทีที่เครื่องบินลงไม่ว่าจะมาแบบเช่าเหมาลำนะครับหรือว่าจะมาแบบ private jet ส่วนตัวก็แล้วแต่เนี่ยเรามาดูขั้นตอนกันนะฮะเขาบอกว่าพอลงกันเสร็จปั๊บเลยนี่นะครับก็จะมีการนำนักท่องเที่ยวลงจากเครื่องบินเนี่ยนะฮะเข้าไปที่อาคารผู้โดยสารขาเข้า เข้าไปตรงนั้นเสร็จแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการพิธีการตรวจคนเข้าเมืองก็คือก็คือผ่านเคาน์เตอร์ตมถูกไหมฮะแล้วก็ผ่านจุดของศุลกากร แล้วก็จะออกจากประตูหนึ่งท่าอากาศยานภูเก็ตยังยังไม่พ้นพื้นที่ออกจากตรงนี้ไปเพื่อไปยังอาคาร X Terminal ไปทำไมล่ะครับอาคาร X Terminal เนี่ยเขาก็จะมี lab ในการเก็บ ตรวจนะครับเชื้อนะน้ำลายนะครับนะแล้วก็รถตู้ที่กำหนดไว้สำหรับรับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็น Tourist Visa เนี่ยจาก X Terminal นะออกจากอาคารหนึ่งไปแล้วแล้วก็ไปที่ X Terminal เนี่ยนะฮะเพื่อที่จะนำไปส่งโรงแรมที่ถูกจัดอยู่ในประเภทที่เรียกกันว่า Alternative Quarantine Alternative State Quarantine หรือ เอ แอล เอส คิว นะครับทีนี้ถามว่ารถคันหนึ่งบรรทุกนักท่องเที่ยวเนี่ยกี่คนนะครับเขาก็ซักซ้อมมาเรียบร้อยครับว่านะฮะจะมีทั้งหมดสี่คนต่อรถหนึ่งคัน รถตู้ ก็แสดงว่าเป็นไปได้ครับไม่นับรวมคนขับนะฮะซึ่งการประชุมซักซ้อมแล้วก็เส้นทางที่จะนำรถรถคันนี้พอออกจาก airport ของภูเก็ตปั๊บเนี่ยเส้นทางเขาก็ถูกกำหนดไว้นะครับว่าจะไปยังไงเนี่ยนะฮะเขาก็มีการซักซ้อมร่วมกับทางด้านของโรงแรมที่เป็นประเภท เอ แอล เอส คิว นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับที่ท่าอากาศยานภูเก็ตนะฮะซึ่งเห็นบอกว่านายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปเยี่ยมด้วยนะครับแล้วก็จะมีการจัดประชุมนะฮะครม.สัญจรใช่ไหมฮะตามที่ต่างจังหวัดลงไปสร้างความมั่นใจให้กับทางภาคใต้กันนะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่า นั่นคือกระบวนการในการซักซ้อม แต่ว่าโรงแรมที่จะเข้าข่ายในของ เอ แอล เอส คิว นี่นะครับมีกี่แห่งและมีกี่แห่งถอนตัวด้วยนะครับมันมีอยู่ด้วยกันนะฮะเขาบอกว่าโรงแรมที่ตอนนี้สมัครเข้ามาแล้วก็ผ่านการประเมินทั้งหมด เก้า แห่ง และถอนตัวไป สอง แห่ง แสดงว่ามีทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งนี่นะครับก็จะเหลืออยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ขึ้นทะเบียนผ่านการพิจารณาเรียบร้อย ว่าจะเป็นสถานที่กักกันตัวแบบทางเลือก เอ แอล เอส คิว ในภูเก็ตมีอยู่ เจ็ด โรงแรมด้วยกันนะฮะก็คือโรงแรมเมทาดีรีสอร์ทแอนด์วิลล่า โรงแรมภูเก็ตเกรสแลนด์รีสอร์ทแอนด์สปานะฮะอนันตราภูเก็ตสวีทแอนด์วิลล่านี่อยู่ในเครือของไมเนอร์นะฮะ เจ ดับเบิลยู Marriott ภูเก็ตรีสอร์ทแอนด์สปาชื่อก็บอกอยู่แล้วครับแบรนด์ของระดับอเมริกานะฮะโรงแรม The Sense The Senses Resort and Pool Villa นะครับแล้วก็บัญญันทรีภูเก็ตแล้วก็ลากูน่าฮอลิเดย์คลับภูเก็ตรีสอร์ท ทั้งหมดนี้คือ เจ็ด แห่งที่ผ่านการพิจารณาเรียบร้อยนะครับว่าจะต้องเป็นสถานที่กักกันตัวของนักท่องเที่ยวประเภท STV เจ็ด แห่งมีห้องทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ห้องนะครับส่วนโรงแรมที่ขึ้นทะเบียนและสุดท้ายขอถอนตัวฮะนะก็มีอยู่ สอง แห่งคือโรงแรมอนันตราไม้ขาวภูเก็ตวิลล่าแล้วก็โรงแรมตรีสลา ซึ่งสอง สองแรมนี้มีห้องทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ห้องขอถอนตัวนะครับส่วนโรงพยาบาลคู่สัญญาอ่านะมีโรงแรมแล้วไม่พอต้องมีโรงพยาบาลด้วยนะฮะโรงแรมโรงพยาบาลคู่สัญญาเนี่ยที่ทำบันทึกข้อตกลงกับโรงแรมทั้งหมด เจ็ด แห่งที่ผ่านแล้วนี่นะครับก็ประกอบไปด้วยโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์และก็โรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะครับ ส่วนโรงแรมที่ขอขึ้นทะเบียนอีก เก้า แห่งนะครับ อีก เก้า แห่งนะฮะ กลุ่มโรงแรมที่เตรียมความพร้อม สิบห้า แห่งนั้นรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้องนะครับส่วนโรงแรมที่ผ่านการ inspection คือการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วมี สิบหก แห่งทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ห้องอันนี้ก็ขอโทษนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้องตัวนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนที่จะดำเนินการกันต่อไปนะครับซึ่งอันนี้คือเขาโชว์ความพร้อมเขาโชว์การเตรียมพร้อมนะครับแล้วก็โชว์มาตรการในการรับมือนะครับ ทางด้านสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภูเก็ตเขาก็เลยได้ไอเดียก็ประชุมร่วมกันเสร็จเนี่ยเขาบอกเขาได้ไอเดียเลยนะฮะว่าเขาจะทำหนังสือขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วส่งไปเชิญคณะทูต ยี่สิบแปด ประเทศพร้อมคู่สมรสโอ้ทั้งทั้งทั้งสามีและภรรยาที่เป็นทูตเนี่ยนะฮะซึ่งทั้งหมด ยี่สิบแปด ประเทศ ยี่สิบแปด ประเทศที่อยู่ในไทยนี่นะครับให้มาที่ภูเก็ตในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้หนึ่งมาดูเลยที่ท่าอากาศยานภูเก็ตขั้นตอนกระบวนการโซนในการเตรียมความพร้อมต่างๆในการรับกลุ่มนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เป็นประเภท STV นะครับฟังบรรยายสรุปนะมาดูเลยกิจกรรมเมืองท่องเที่ยวอะไรต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับก็เป็นว่าภูเก็ตเขาก็พร้อมแล้วนะครับในการที่จะรับนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษเนี่ยเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยกันแล้วหลังจบเทศกาลถือศีลกินผักเป็นไปนะฮะครับ